ก็เดินไปที่ครัวจ้ะ เชิญต้มมาม่ากินตามสบายเลยลุง บอกไปเขาก็หันขวับ หลินเบือนหน้าหนี เมื่อเจมมองมาด้วยสายตาคาดโทษ ลุงลุงลุง รุ่นลุงทุ้งเจ็บนะ เรียกพี่สิคะคนดี แล้วพี่จะพาไปกินตับตับตับ ทะลึ่งพูดบ้าอะไรว่าไปเรื่อยเปื่อย หลินไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ ก็ใครอยากเป็นเพื่อน เจมเอ่ยแล้วหัวเราะ ลีลาวดีหน้างอ มือเล็กวางรองเท้าลง ขณะที่เขาอมยิ้มไม่สะทกสะท้าน ทั้งสองจึงไม่คุยกันอีก เจมหันไปสนใจเกม หญิงสาวลุกขึ้น ไปจัดของเก็บโน่นนี่ พอเสร็จแล้วก็หันไปมองคน ที่นอนเอกเขนกอ้าขากว้างอยู่บนโซฟา ราวกับว่าที่นี่คือห้องของตัวเอง ทั้งที่มาห้องเธอแต่ละครั้ง สาบานได้เลยว่า ลินไม่เคยพูดคำว่าให้เขาทำตัวตามสบายเลย แต่ถ้าพูดคำว่าเกรงใจกันบ้างนะ มันโคตรเยอะ แต่เขาก็เกรงใจที่ไหนกัน บ่นว่าเปลืองน้ำเปลืองไฟ ก็ตัดบทโดยการโอนเงินมาให้ แล้วบอกช่วยค่าน้ำค่าไฟ หญิงสาวมองเขาแล้วโคลงศีรษะ เหมือนเด็กชายตัวน้อยในร่างยักษ์จริงๆ ออกไปเมื่อไหร่ก็ปิดห้องให้เรียบร้อยด้วยล่ะ อืม เขาเอ่ยอย่างไม่แยแส สนใจแต่เกม ไม่คิดจะหันมาด้วยซ้ำ หญิงสาวถอนใจ มองคนที่ชอบมาปักหลักในห้องของเธอแล้วเดินออกไป พอประตูห้องปิดลงเท่านั้น คนที่ทำท่าสนใจเกมเหนือสิ่งอื่นใด ก็มองไปยังประตูด้วยสายตายากอธิบาย สวัสดีค่ะพี่เอก สุขสันต์วันเกิดนะคะ หญิงสาวทักทายเจ้าภาพของงาน ที่วิ่งมารับเธอโดยที่คาดผมหัวกระต่ายและกางเกงว่ายน้ำ อวดแผงอกแน่นตึงกล้ามเป็นมัดๆ ตอนนี้บรรยากาศในงานเริ่มคลึกครื้น เธอเห็นพวกเซเลบคนดังและดาราหลายคนมาร่วมงานกันที่สระว่ายน้ำ คนในงานเริ่มทยอยถอดชุดหรูหราสวยเก๋ของตัวเองออก แล้วเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำแทน ภายในสระมีฟองโฟม ฟูฟ่อง น้ำในสระเป็นสีชมพู และเหนือสระมีแสงไฟกระพริบหลากสี บรรยากาศในงานเร้าใจสนุกสนานด้วยเสียงเพลง และไฟวิบวับจากเวทีเล็กๆ ที่มีดีเจคอยเปิดแผ่นเพลงให้ เสียงกรี๊ดกราดของคนที่โดนสายยางจากข้างบนฉีดใส่ดังขึ้น สร้างเสียงเฮฮาสนุกสนาน บางคนก็เต้นดื่มอยู่หน้าบาร์เครื่องดื่มเล็กๆ ที่มีเหล่าพริตตี้ในชุดหูกระต่ายมาบริการ ไม่บอกก็รู้ว่าคาดผมหูกระต่าย และรอยลิปสติก ที่พี่เอกพระรองหน้าหล่อมีนั้นได้มาจากไหนกัน ขอบคุณมากครับน้องหลิน คิดว่าจะหลอกให้พี่รอเก้อเสียอีก พระรองหน้าหล่อเอ่ยแล้วยิ้มปลื้มอกปลื้มใจกับกล่องของขวัญที่ลีลาวดีหิ้วติดมือมาให้ มาทางนี้ครับน้องหลิน เดี๋ยวพี่หาอะไรให้ดื่ม ลีลาวดีมองมือที่กุมมือของเธอแล้วลากเข้าไปด้านใน หญิงสาวลอบถอนใจแต่ก็ปิดปากไม่คัดค้านเพราะไม่อยากให้เสียบรรยากาศ ยังไงก็วันเกิดเขา ระหว่างทางคนในสระก็วักน้ำใส่เธอ มันทำให้ลีลาวดีสะกดอารมณ์โกรธไว้ เพราะเธอตั้งใจว่าจะมาเดี่ยวเดียวแล้วจะขอตัวกลับไม่ได้อยากไปนั่งเปียกแฉะในรถ แหมแบบนี้เรียกว่าเปิดตัวกันแล้วใช่ไหมเอก เจ้าภาพไม่สนใจแขกเลยนะ คิดว่าอยู่กันสองคนหรือไง ทำแบบนี้เปิดห้องชั้นบนไปเลย อย่าลืมพาน้องเข้ามาสนุกด้วยกันนะเอก น่ารักแบบนี้ต้องรับน้องใหม่เสียหน่อย แม้จะโกรธไม่ชอบใจกับถ้อยคำคึกคะนองหยอกเอิน แต่ลินก็สะกดอารมณ์ไว้ เขาว่าอย่าถือคนเมาและคนพวกนี้ก็เมาเละ หญิงสาวยอมให้พี่เอกจับจูงมาหน้าบาร์ ต้องสะกดใจอีกรอบเมื่อเขากดบ่าเธอลง แล้วลากมือออกจากไหล่อย่างอ้อยอิง รอแป๊บนะครับน้องหลิน เสียงกระซิบใกล้หูอย่างอ้อยอิง ชวนขนคอลุกชันทำให้นึกถึงอีกคน ถ้าเขาทำแบบนี้กับเธอเมื่อใด มันจะมีแต่ความวาบหวาม แต่ด้วยสังคมที่ต้องพบเจอกันบ่อย หญิงสาวจึงต้องข่มใจอีกครั้ง โดยการพยักหน้ายิ้มให้เขา ต้องอดทนอีกรอบเมื่อเขามาบีบที่ไหล่นุ่ม ทำไมเธอถึงรู้สึกเหมือนโดนคุกคาม ทั้งที่ความจริงแล้วถ้าเป็นอีกคน เธอจะหัวใจสั่นรัวหน้าร้อนวูบวาบ ความอ่อนหวานกำซ่านรันจวนแพร่กระจาย หญิงสาวชายตาไปยังร่างสูงที่หายไป แล้วถอนใจเบาๆ รู้สึกโล่งอกชั่วขณะ ลีลาวดีหันไปมองรอบๆ เมื่อรู้สึกว่าบรรยากาศในงานค่อยๆเงียบลง หญิงสาวพยายามหาทางหนีทีไร่ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งหมุนตัวดูล่องลอย อาการไม่เหมือนคนเมาเหล้าสักเท่าไหร่ หล่อนยิ้มเยิ้ม แหงนหน้ามองฟ้า แล้วอยู่ดีๆเจ้าหล่อนก็ไปนั่งตักใครบางคน แล้วก็จูบกันโดยไม่สนใจใครทั้งนั้น สองคนนั้นจูบกันดุเดือด มันหนักขึ้นเรื่อยๆ เมื่อฝ่ายชายซุกไซคอ ชุดว่ายน้ำของฝ่ายหญิงถูกกระชากออกไป เผยให้เห็นทรวงอกกลมกลึง แล้วฝ่ายชายก็ก้มหน้าไปดูดมัน ระหว่างนั้นอีกฝ่ายก็ตวัดตามองมาทางเธอพอดี แล้วก็ดูดขยำทรวงอกของผู้หญิงคนนั้น ให้เธอเห็นแบบจะๆตา แถมมือยังขยำก้น ล้วงไปในซอกหลืบภายใต้บิกินี่ชิ้นล่าง แล้วเคลื่อนนิ้วเข้าออก ทำให้ฝ่ายหญิงร้องเสียงดังโดยไม่สนใจคนอื่น บางคู่ก็เริ่มโผกอดกัน นี่มันอะไรกัน อย่าบอกนะว่านี่คือปาร์ตี้เซ็กโม ลีลาวดีรีบถอนสายตาจากหนังสดชุดใหญ่ไฟกระพริบ เพื่อยืนยันความคิด เธอหันไปมองรอบๆบริเวณ เห็นหลายคู่เริ่มเข้ามุมกันแล้ว บางคู่หญิงกับชาย บางคู่ชายกับชาย และบางก็มีหนึ่งหญิงสองชาย ชายหนึ่งหญิงสอง วันเกิดอะไรกัน ทำไมอิสระไร้ขอบเขตแบบนี้ แต่ละคนก็ดูเมาเบลอ มือบางกำกระเป๋าแน่น เท้าขยับเตรียมโกยหนี แต่ร่างสูงของพี่เอกเดินออกมาก่อน พร้อมแก้วทรงสูงที่มีรูปร่างเป็นนางเงือกโป๊เปลือย น้ำดื่มในนั้นมีสีสันล่อตา Sex on the Beach เรียบร้อยแล้วครับ ดื่มอวยพรวันเกิดให้พี่หน่อยครับน้องหลิน พระรองหน้าหล่อยังยิ้มอบอุ่น ไม่ได้เขินอายต่อพฤติกรรมของคนในงานที่กระทำตอนนี้เลย เออ หลินเป็นคนคออ่อน ต้องขับรถกลับเองด้วยค่ะ กลัวว่าจะเมาแล้วเป็นอันตรายได้ บอกไปยิ้มยิ้ม ก็เห็นเขาส่ายศีรษะกลับมา ใบหน้าหล่อเหลายิ้มอ่อนอย่างคนใจดี แต่แววตาเร่าร้อนหมายมาด ถ้าคออ่อนก็ไม่ต้องกลับสิครับคนดี พี่ชวนน้องหลินมาฉลองงานวันเกิดของพี่หลายปีมาแล้ว ตั้งแต่ที่หนูเรียนปีหนึ่งแล้วละมั้ง น้องหลินอุตส่าห์ยอมมา ทำให้ความฝันพี่เป็นจริง พี่คงไม่ยอมให้น้องหลินกลับไปง่ายๆหรอกครับ เอกบอกแล้วกดยิ้มแน่วแน่ แต่มันก็ทำให้ลีลาวดีขนคอลุกชัน หมายความว่ายังไงคะ ถามอย่างไม่เข้าใจ เริ่มเห็นลางร้ายแล้ว เมื่อเขาทำเหมือนจะกักตัวเธอไว้ อยู่ให้ของขวัญวันเกิดพี่ก่อนสิครับ ตัวเล็ก หลินให้ไปแล้ว พี่เอกแกะดูสิคะ เอ่ยแล้วมองไปยังของขวัญวันเกิดที่ติดมือมา แต่พี่คิดไว้แล้วว่าอยากได้ของขวัญอะไรจากน้องหลิน และพี่ก็ต้องได้มัน เอกเอ่ยสายตาเจ้าเล่ห์ หลุบตาลงมองกล่องของขวัญในมือของหญิงสาว กล่องนี้พี่แกะแน่ครับ แต่ต้องหลังจากพี่แกะของที่อยากได้มากๆก่อน เอกเอ่ยเสียงแหบพร่า ตาจ้องมองลีลาวดีด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยไฟราคะ ส่งของขวัญถึงมือเจ้าของงานแล้ว งั้นหลินขอตัวก่อนนะคะ พรุ่งนี้มีนัดกับช่องต้องพาเด็กไปออดิชั่น นอนดึกกลัวตื่นสาย เอ่ยแล้วทำใจดีสู้เสือ ยิ้มอ่อนยกมือไหว้ลาเขาจากนั้นก็รีบเดินจากไป ไม่สนใจมารยาทหรือรอให้เจ้าภาพอนุญาตแล้ว กลิ่นอันตรายมันคละคลุ้งไปหมด เมื่อรอบตัวเริ่มมีเสียงร้องครวญคราง เสียงตับตับตับ ไม่ต้องหันไปดูก็รู้ว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไร เดี๋ยวก่อนสิครับน้องหลิน เอกเร่งฝีเท้าเดินตามมาจนทัน ลีลาวดีกำกระเป๋าสะพายแน่น น้องหลินสนใจมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของพี่ไหมครับ พี่สนใจเรามานานมากแล้วนะ มันนานมากเกินไป ที่เราเดินผ่านหน้าพี่ไป และพอพี่จะเข้าหาเราทีไร ไอ้เจมก็คอยกีดกันทุกที เอกพูดมาถึงตอนนี้ก็เปลี่ยนมายืนดักหน้าลีลาวดี หญิงสาวเบรกตัวเองแทบไม่ทัน เขากางแขนออกเมื่อเธอทำท่าจะเบี่ยงหนีไปอีกทาง พอขยับหนีไม่ได้หญิงสาวเลยยืนนิ่ง ถ้าหลินมาเป็นผู้จัดการให้ พี่สัญญาเลยว่าจะทนุถนอม ไม่ทำเหมือนหลินเป็นทาสให้แบกของเดินตามต้อยๆ แบบที่ไอ้เจมมันชอบทำ ไม่ค่ะ งานหลินเยอะแล้ว และหลินก็ชอบแบกของตามดารา ที่สำคัญหลินไม่อยากแย่งงานพี่แจ้ด้วย ทุกวันนี้พี่เขาก็ดูแลพี่เอกดีมากๆเลยนะคะ อย่าพูดแบบนี้สิคะ พี่แจ้รู้เข้าจะเสียใจ แจ้น่ะ พี่เอาจนเบื่อแล้ว ส่งต่อเพื่อนไปก็หลายหน อยากได้หลินมากกว่า อยากได้จนเนื้อสั่น อยากเอาหลินมานานมาก หลินก็เล็กกระทัดรัด แต่นมกับก้นหน้าขยำมาก เสียงหื่นและคำพูดที่ไม่ได้ซ่อนเร้นตัวตนของเขาอีกต่อไป ทำให้ลีลาวดีโกรธจนหน้าแดง การเอาน้ำเย็นเข้าลูบไม่ได้ผล หญิงสาวพยายามหาทางหนีทีไล่ ในหัวเริ่มนึกถึงเจมส์ เธออยากให้เข้ามาช่วยเหมือนพระเอกในละคร แต่มันคงเป็นฝันลมๆแล้งๆ เพราะเธอไม่ใช่นางเอก พี่เอกจะทำอะไรหลินน่ะ ถามไปเสียงดัง เมื่อเขาขยับมาเบียดตัวเธอ แววตาโกรธเกรี้ยว เมื่อเขาเปิดมาแบบนี้ ก็ไม่มีอะไรต้องถนอมและเกรงใจกันอีก ปล่อย ตวาดใส่เข้าเสียงดัง เมื่อเขาคว้ามือเธอมายึดไว้ไม่ให้ไปไหน แล้วแก้วก็มาจ่อที่ปาก หญิงสาวมองเขาตาวาวโรสะบัดหน้าหนีทันที จุจุ คนดี อย่ามองพี่แบบนั้นสิคะ ดื่มฉลองวันเกิดให้พี่หน่อย ไม่ หลินขอตัวกลับ เอ่ยแล้วดึงมือจนหลุดออกมาได้ แต่พอเงยหน้าขึ้นมองเขา ใบหน้าเฉียวน่ารักของสาวหมวยก็ถูกบีบแน่น หญิงสาวพยายามดิ้นหนีแต่คราวนี้ไม่หลุด ทำไมเราถึงดื้อด้านทำตัวยากเย็นนักนะ รู้ไหมว่าพี่อยากเอาเรามากแค่ไหน กล้าดีทำให้พี่คลั่งเราขนาดนี้ ก็เชิญรับบทลงโทษให้สะสม เอกเอ่ยเสียงเหี้ยมแววตาลุกวาบน่ากลัว ได้ ไม่ดื่มก็ไม่ดื่ม งั้นน้องหลินก็กินนี่แทนเลยแล้วกัน เขาเอ่ยแล้วหยิบหลอดเล็กๆขึ้นมา ยิ้มเย็นส่งให้เธออย่างคาดโทษ ยาพร้อมสุข จบคำนั้นหลินเบิกตากว้างพยายามสะบัดหน้าหนีมองไปรอบๆก็อนาจใจ จากชุดว่ายน้ำตอนนี้ทุกคนถอดกันหมดแล้ว ปากจิ้มลิ้มโดนบีบออก แล้วยาข้นๆก็หยดลงมาสามหยด แล้วเขาก็ปิดปากเธอ เอาแค่นี้พอ ให้อยากสนุก ไม่ช็อกตาย วางใจพี่ได้ครับ พี่รู้ดีว่ามันต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่ถึงเพียงพอ ให้น้องหลินยอมขึ้นขยม และอยู่กับพี่จนฟ้าสางได้ คำพูดนั้นทำให้ลีลาวดีน้ำตาซึม เมื่อยาเริ่มไหลเข้าไปในลำคอตามกลไกธรรมชาติ เห็นเขายิ้มปากนุ่มพอใจ เป็นของพี่มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรหรอกนะครับน้องหลิน พี่สัญญาว่าเราจะสนุกกันมากๆ แต่แรกๆน้องหลินอาจจะช้ำหน่อย เพราะพี่ชอบเอาแรงๆ แต่สองสามทีน้องหลินจะชอบและชินกับมัน บอกเลยว่า มันเคี่ยวมานานแล้ว ตัวเล็กขาวหมวย สวยเอ็กแบบนี้สเปคพี่เลย เอกเอ่ยแล้วลูบไปตามแนวไหปลาร้าของลีลาวดี ดวงตาเรียวคม ดวงตาเรียวคมมองไปรอบๆจากนั้นก็แบกคนที่ยืนอึ้งหน้าแดงตาเริ่มฉ่ำขึ้นบ่ากว้าง ไปข้างบนกัน พี่อยากเอากับน้องหลินแบบสองต่อสองไม่ต้องการผู้ชม เอกเอ่ยแล้วพาลีลาวดีไปข้างบน หญิงสาวเองไม่มีกำลังต่อต้าน สมองล่องลอยกายร้อนวูบวาบ ใจกลางความเป็นหญิงมันอ่อนไหว เหมือนมีเลือดมากมายไปคั่งอยู่ตรงนั้น มันร้อนรุ่มทรมานต้องการการปลดปล่อย ลีลาวดีร้องออกมา ตอนนี้สมองเริ่มพร่าเบลอดวงตาเริ่มลาย หญิงสาวหนีบขาและบิดกาย แม้เขาจะอุ้มอยู่ และไม่ได้แตะต้องเธอเลย แต่ความกระสันใคร่ราคะ ก็ถมกระหน่ำใส่ ความแข็งของมวลกล้ามทำให้เธอกระหายอยากให้เขาคลุกเคล้ากอดเธอ